ดีมาก เลิศมาก ลูกสองแล้วอะสวยภายนอกอย่างเดียวไม่พอ ภายในเราก็ต้องสวยด้วย ความรู้สึกนะคะ ชิลมาก รู้สึกว่ามันเริ่มแน่นขึ้น
딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.
สวัสดีค่ะ ซาร่า คาซิงกินีนะคะ วันนี้ซาร่าอยู่ที่ The Art Clinic นะคะ วันนี้เราจะมาทำโปรแกรม Therma V นะคะ ได้ยินมาว่าเป็นโปรแกรมที่ดีมาก เลิศมาก ลูกสองแล้วอะสวยภายนอกอย่างเดียวไม่พอ ภายในเราก็ต้องสวยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหย่อนคล้อยนะคะ ปัสสาวะเล็ดนะคะ หรือเรื่องของตกขาว ที่สำคัญคือมันเป็นการมินิรีแพร์นะคะ ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ไม่เจ็บไม่ต้องผ่าตัดนะคะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าผลลัพธ์หลังทำเนี่ย คุณแม่จะแบบสวยปังแค่ไหนมาติดตามกันเลยค่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปทำตัว Therma V กันเลยค่ะ ขึ้นเขียงขึ้นเขียง ตอนนี้ความรู้สึกนะคะ ชิลมากนะคะ แล้วก็จะมีความรู้สึกอุ่นๆ สบายๆ เรารู้สึกได้ถึงความกระชับของน้องสาวเรา รู้สึกว่ามันเริ่มแน่นขึ้นแล้วค่ะ ถ่าย ไอ จี ได้เรื่อยๆเลยตอนนี้ เดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์กันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ทำ Therma V ไปนะคะ ความรู้สึกก็คือชิลมาก แม่ไม่เจ็บมากๆเลยนะคะ หลังจากทำเนี่ยก็จะได้ผลประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รีซอสหลังจากนี้ก็อีกประมาณ week นึงแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะมาอัปเดตนะคะ ยังไงก็ไปช้อปปิ้งละ ชิลมากนะคะ สบายใจมากค่ะ
우리 눈엔 완벽한 lover 내 맘 아는 사람 손들어 higher.